เสียงเคาะประตู เสียงเคาะประตูแล้ว ตอนเช้าๆนี่ ใครเคาะประตูวะ นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหนไหนอยู่ไหนใคร อ้าวเห็นแต่ตูด หางเคาะประตูเหรอ เอาเอา เอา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 ที่นอน เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมเหรอ อยากไปไหนอยากไปไหน เอา เอาเอา เอาเอาเอา อะไรอะไร อะไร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  อะไรยังไงเหรอ อะไรยังไงอะไรยังไงอะไรยังไง เอ้ยสวัสดีครับโอ้ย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  โอ้ล้มล้มโอ้โอ้โอ้ความน้ำเดี๋ยวนะ โอ้ชนแม่ชนแม่เอาเอา เอาเอา เอา นี่ที่นอนนะครับ มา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  เอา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 จะไปไหน จะไปไหนครับ โอ้ย สิไปซ้ายสิไปซ้าย มามามาแม่ปล่อยให้มา มานี่มานี่เร็ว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 มาหาแม่ก่อนมาหาแม่จะปล่อยให้มามา มาก่อนมาปล่อย ไปชิงช่องเหรอมานี่มานี่เดี๋ยวปล่อยเชือกให้เร็ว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  ก่อนนะครับเราค่อยไปนะครับผม อย่าไปนานนะ ปกติไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะไปเที่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง อึ๊บเรียบร้อยเอาไป ไปแล้ว เฮ้ยทางบ้านป้าซอนะคะหน้าบ้านโน่น เอ้า เปรี้ยวไปกินอะไรมาไม่สบายเหรอลูก นั่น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 ไม่สบาย จะอ้วกอันอ้วก อ้วกเลยเห็นไหม อ้วกหญ้าออก ไปกินหญ้ามาเหรอ อย่าไปกินมั่วนะหนูเปรี้ยวนะ ไม่สบายเลยเห็นไหม โอเค ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยมา มา ตามนมเปรี้ยวไปนะคะ
เปรี้ยวมาแล้วเปรี้ยวมาแล้ว
ค่ะอ๋อคนสวย คนสวยไปไหน คนสวย
นี่ดูหมอกกำลังลอยตัวนะคะหมอกกำลังลอยตัวขึ้นอีกแล้วนะคะ ในทุกเช้าเรามาใส่บาตรเราก็เห็นภาพบรรยากาศอันงดงามนะคะก็คือ
พระบิณฑบาตกลับพอดีนะคะ
พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะออกมาใส่บาตรด้วยกันนะคะอันนี้ก็หนูนาพาไปดูนะคะ นี่นะคะออกมาใส่บาตรด้วยกันก็ มีแต่ความสดใสให้กันและกันนะคะเนาะมัน
ดูเจ้าเปรี้ยว
เช้านะคะ ก็เนาะมันเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์ที่สุดเนาะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเอา สวัสดีค่ะพี่มะลิเอาบุญมาฝากนะคะพี่มะลินะขอให้พี่มะลิสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะก็เป็นขวัญใจให้กับยูขออนุญาตปิดเสียงนะคะเผื่อน้องหมา ร้องนะคะ
นมเปรี้ยวกินหญ้าอยู่ทางโน้นนะคะ
อยากวิ่งเล่นบ้างเห็นเพื่อนฝูงอยู่นะ
อยากไป โอเคนะคะแปลว่าไม่สบายนิดหน่อยนะคะนี่มาดมเยี่ยวเขา นั่นนั่นนั่นไปเรียกกินเยี่ยวเขาเดี๋ยวก็อ้วกอีก ไปแล้วนะคะทางโน้นนะคะเลาะๆแหละๆไป ตามภาษาเปรี้ยวนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนมเปรี้ยวกกอก และกกอกสเตชันด้วยค่ะ ไปละหาป้าสอกลับบ้านแล้วนะคะ เอาชนหน้าชนหลังไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เดินแตงแนวแตงแนวแตงแนวกลับบ้านไปแล้ว ล่ำคงเปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวเอ้ยมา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  เอ้ย มาแล้วมาแล้วเอานี่เอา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  เอานี่ละ กินนมกินนม เปรี้ยว กินนมกินนม ไม่อยากกิน เอาน้องนินกินน้องนินกินแล้วให้น้องนินกินนะ น้องนินกิน นินน้อยก็มาแล้ว ได้เพื่อนมาด้วยนะครับไปเที่ยวกลับมาได้เพื่อนมาด้วย นี่ขายาว เอาน้องนินก็ไม่กินเหมือนกันเหรอ เอาใครจะกินนี่เอาไม่มีใครกินเลย อ้าวนมเปรี้ยวเปลี่ยนใจมากินแล้วนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องนินนะเดี๋ยวแม่เทให้ใหม่นะครับเอาแบ่งกันกิน